สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้หอคอยแห่งการทดสอบก็รีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพาทุกคนไปลงหอคอยแห่งการทดสอบตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นยี่สิบนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยผ่านเลยก็อย่าลืมไปผ่านกันด้วยนะครับ ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย โดยเฉพาะชั้นที่ยี่สิบนะครับเราจะเจอกับคุณเพลตันนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีผ่านก็เดี๋ยวดูคลิปนี้คลิปเดียว แล้วก็รู้เรื่องเล่นเป็นแน่นอนครับ อืม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากไว้ด้วยกับเว็บไซต์ Rich Man Shop เว็บเติมเกมคุณภาพ เพียงแค่คุณเข้าหน้าเว็บไซต์เลือกเกมที่ต้องการจะเติม คุณสามารถเติมเงินได้เอง โดยที่ไม่ต้องโดนขัดจังหวะการเล่น หรือหากใครต้องการช่องทางเพิ่มเติม สามารถทักได้ที่ Facebook Rich Man Shop หรือ ไลน์ at Rich Man Shop ครับ
สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel SayRays นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาผ่านหอคอยแห่งบททดสอบกันนะครับได้ยินว่าซีซั่นนี้นี่ค่อนข้างดูเดือดเผ็ดมันนะครับเดี๋ยวจะดูเดือดเผ็ดมันแล้วผ่านยังไงกันบ้างก็ติดตามรับชมกันได้เลยครับเท่าที่ดูนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมว่าชั้นสองชั้นสี่ชั้นหกชั้นแปดนะครับชั้นเลขคู่ก็ ยังไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับเท่าที่ดูเออจะน่าจะมีชั้นที่ยี่สิบนะครับที่เพลตันนะครับซึ่งเอ่อจากประเมินดูแล้วนะครับก็ต้องระวังเรื่องการตัดเลือดนะครับแล้วก็เอ่อเมื่อตนเองบล็อกสำเร็จนะครับความเสียหายทะลุทะลวงตายตัวเท่ากับ หนึ่งพัน ก็เรียกได้ว่าถ้านะครับติดบล็อกเราจะโดนทอนนะครับ ดังนั้นก็ทุกตัวที่เข้าไปใน fight เนี้ยก็จะต้องทำ cri นะครับจากที่อ่านดูนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามชั้นที่เป็นเลขคี่นะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้าเนื่องจากมันจะเป็นชั้นที่ ไอ เอ็น จี นะครับ ไอ เอ็น จี หมายถึงว่าเราจะต้อง spell ให้ติดเอ่อ ซี ซี หรือไม่ก็อาจจะอัด buff แล้วก็ damage ได้เลยนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าทุกคนเล่นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูแค่ชั้นเลขคู่นะครับในส่วนของเจฟในชั้นที่สองนะครับมันก็ยังเป็นชั้นที่แบบยังไม่ถึงชั้นสิบแบบมันจะไม่ยากมากนะครับแล้วก็เอ่อทุกคนน่าจะเข้าใจ mechanic ระดับหนึ่งแล้วแต่ผมก็จะทำให้อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะเผื่อใครที่ยังไม่เคยลงแล้วก็ยังไม่เคยผ่านนะครับเอ่อเจฟเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการยกโล่อีวานนะครับแล้วก็ buff นะครับแล้วก็ยิงแล้วก็รีแล้วก็ฮิวนะครับจดไว้เลยว่าเราจะยิงแล้วก็รีแล้วก็ฮิวเสมอนะครับเออคือถ้าเรารีแล้วเราไปกดฮิวลีน่านะครับเราจะยิงต่อหรือว่าจะ buff ต่ออันนี้แล้วแต่เรานะครับให้ดูสถานการณ์ตรงหน้าว่าเออเราอยากเลือดของเลือดของสมาชิกในทีมเนี่ยมันน้อยหรือเปล่าแต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าสำหรับตัว sup นะครับใครที่ใส่เป็นบล็อกมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาครับอย่างของผมเนี่ยมันจะเป็นบล็อกแทบทุกตัวอยู่แล้วนะตัว sup อ่ะมันก็เลยจะดูง่ายนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ใส่ของบล็อกเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เราก็จะเลี้ยงเลี้ยงอย่างนี้ไปเรื่อยๆจน มันจบ นะครับผม เออ ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆซึ่งทุกคนน่าจะน่าจะน่าจะผ่านได้ครับอันนี้ก็ รอดูจนยิงจบแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าระหว่างที่ผมอัดคลิปเมื่อวานก็เกิดเรื่องผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นนะครับก็คือ แม่งค้างตอนที่ยิงในสุดท้าย <laughs> แต่ผมผ่านนะทุกคนเออช็อตหนึ่ง รู้สึกว่าปาร์ตคาวผมจะไม่สมประกอบหรอ น่าจะสมประกอบอยู่ อ่ะ ชั้นสองนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ในส่วนของเมลคีนะครับ เราจะใช้เดซี่เข้ามาด้วยนะทุกคน เพราะว่าเดซี่เข้ามาบล็อกในส่วนของหิน skill หนึ่งของเมลคีนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ เราจะ buff บิสกิต แล้วก็ยิงปัดข่าวนะครับ แล้วก็รีนะครับ แล้วก็ฮิวนะครับ เอ่อ เพิ่มเติมให้นิดนึงสำหรับใครที่ใส่เดซี่นะครับ แล้ว ซี สอง นะครับ ทุกครั้งที่ออกสอง skill นะ เดซี่จะมี Void Shield แต่ว่าถ้าใครไม่ ซี สอง เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นของบล็อกขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะยืนไม่ไหวนะครับ ก็เนี่ยเราจะยิงนะครับ แล้วก็ฮิวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเดซี่ใส่บล็อกก็ไม่ต้องออก skill นะครับ ถ้าไม่ ซี สอง ก็ไม่ต้องออก skill เพราะว่าที่ผมออก skill เนี่ย เพราะว่าเอา Void Shield ของน้องขึ้นมาด้วยนะครับ เราก็จะยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญเลยเมลคีเนี่ยจะมี Void Shield ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะเอาบิสกิตทุบก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่าถ้าไม่ได้เอ่อหนามากนะครับ อาจจะเอาจังหวะที่ใช้ Void Shield เนี่ยเป็น heal เสียดีกว่านะครับ เราควรจะใช้แค่ตอนที่เราว่างเท่านั้นนะครับ ในส่วนของเมลคีก็ยิงวนรีไปเรื่อยๆอย่างนี้จนผ่านครับ แบ๊เรียบร้อย เข้าเต็ม เข้าเต็ม จบ ชั้นที่หกนะครับ ก็จะไม่ได้ยุ่งยากมากครับ คือหลักๆเนี่ยเราควรที่จะให้ตัวลูกของน็อกเนี่ยตายนะครับ ก็คือคุณโท เราควรที่จะยิงเอ่อเบลิก้านะครับ เข้าไปเพื่อเจาะเวทเบาบางเสร็จแล้วก็ตามด้วยยอนฮี ถ้าเราทำให้โทตายได้เร็วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ ชั้นนี้เราก็ burst ไปเรื่อยๆ burst ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าถ้าโทอยู่เนี่ยโทจะมี stun นะครับ ซึ่ง stun เนี่ยจะทำให้เอ่อเราเนี่ยตุยเย่ได้นะครับ เออ นั่นแหละ เราก็จะยิงน็อกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันก็จะลูกมันตุยปุ๊บ มันก็จะยืนเอ๋อให้เราเคาะนะครับ แต่ว่าถ้าลูกมันอยู่เนี่ยมันก็จะ stun แล้วเราก็จะโดนมันเคาะแทนนะครับ เห็นปะมี Void Shield ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าจังหวะไหนจังหวะว่างเนี่ยก็สามารถที่จะเอาบิกิตขึ้นมาทุบวอยได้นะครับ อย่าลืมว่าบิกิตสามารถล้างวอยได้นะจ๊ะ เห็นไหม ยิงไปเรื่อยอย่างนี้ เดียวเท่านั้นแหละ ผมบอกเลย โจ๊ะ เหยาะนะครับ อันนี้คือโทรอยู่นะ บิกิตผมรู้ <laughs> เรียบร้อยครับชั้นหก ผมว่าชั้นที่แปดนี่น่าจะเป็นชั้นที่ง่ายที่สุดในบรรดาเลขคู่แล้วนะ ก็คือโรซี่นะครับ เราจะเอาจูริเข้ามานะครับ แต่กรณีที่ใครไม่มีจูริเนี่ยสามารถใช้อสุราได้นะครับ ก็จะปักหัวคุณโรซี่นะครับ แล้วก็เคาะไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่คุณโรซี่ใช้ชุบชีวิตนะครับ จะทำให้คุณโรซี่เนี่ยมี Void Shield นะครับ ดังนั้นก็อย่าไปฆ่าลูกถ้าใช้อสุรานะครับ ประมาณนั้น ต่อมานะครับคุณซิลเวต้านะครับ เราจะเล่นง่ายๆครับ เลือด เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า นะครับ ทุกๆครั้งที่ถึงเนี่ยจะมี Void Shield ขึ้นมาสาม turn นะครับ เราจะต้องเอาลูดี้ล้างเนาะลูดี้จิ้มล่างนะครับ เพื่อเร่ง turn ให้มันหลุดจาก Void Shield นั้นนะครับ แล้วก็ก่อนที่ซิเวต้าจะสิ้นนะครับ เราจะต้องกดตัดเลือดนะครับของโคอี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยซิเวต้าจะเลือดเด้งกลับไปเต็มหลอดนะครับ อันนี้สำคัญมากนะทุกคน วิธีเล่นนะครับก็เอ่อ buff แล้วก็ skill ใครไปเรื่อยๆครับ จนเลือดเนี่ยมัน เจ็ดสิบห้า มันจะมี Void Shield ขึ้น พอ Void Shield ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องกดล่างลูดี้นะครับ ถ้าใครแม่นหน่อยนะครับ ก็คำนวณดีๆนะครับ กดบนของลูดี้ก่อนที่จะเข้าเอ่อ phase นะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องรับนะครับท่าหนึ่งกับท่าสองคนเดียว มันมีโอกาสที่ใครมันอาจจะมองนะครับ เห็นไหมผมจะเร่งเนี่ยผมจะเร่ง พอเร่งไป Void Shield มันจะหายนะครับ นี่ปุ๊บ เสร็จแล้วเราจะโดนรับท่าสองนะครับ อันนี้ก็กอให้นะครับ อันนี้ผมเล่นเป๊ะก็คือกดโล่ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็รับท่าหนึ่งนะครับ เข้าเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เสร็จแล้วเราจะไม่โดนท่าสองนะครับ เดี๋ยวดู โป๊ะไก่จิ้มไป เข้า เข้าไหม ไม่เข้าเหรอ <laughs> ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้า เออ เข้า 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 เห็นไหมเข้า แต่ว่า เออเราเร่งไปนะครับ โป๊ะ damage เราโดนเราก็จะเบานะครับ เราก็จะไม่ต้องกลัว อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลิงก์นะครับ เห็นไหม เออ มันยังอยู่นะครับ เราก็ไม่เจ็บไม่ปวดนะครับ อันนี้ แล้วสุดท้ายก็อย่าลืมว่า เอ่อ ตอนที่เลือดจะศูนย์นะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะ ส่วนใหญ่ที่แบบว่าเล่นเหนื่อยมาแทบตายเราไม่เล็งจังหวะตัดเลือดให้ดีๆนะครับ คือผมจะบอกว่าอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่าคุณจะต้องกดโคอี้ตอนไหนอ่ะ เพราะว่าแต่ละคนมัน damage ไม่เท่ากันอ่ะ ผมไม่สามารถ auto skill ให้ได้นะ อันนี้ก็ลองดูครับ คิดว่า เอ่อ กดตัดเลือดไปแล้ว สี่ turn อ่ะ สี่ turn ที่เราจะต้องเจือนเขาให้ได้ แต่ว่าอย่ากักนะครับ เพราะว่าถ้ากักเนี่ย ก็จะโดน cooldown ของ skill <laughs> ซิเวต้ากลับมานะ แล้วเราจะเล่นไม่ได้อีกนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ตัดสินใจที่จะตัดเลือดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ เอ่อ ขึ้น buff บนแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเอาลงนะครับ คุณเห็นตัวเลข มันน่าจะพอดีครับ ประมาณนี้ แม่นๆนะครับ ก็น่าจะไม่ยากนะครับ ชั้นสิบสำหรับทุกคนผมว่า ในส่วนของหนูนินจานะครับ ไม่มีอะไรมากครับ เปิดแบบวิกฤตแล้วก็หน้าที่ของคุณโซ่ไคนะครับ ใครมีสอง skill บนล่างนะครับ เลือกเอาหนึ่ง skill นะครับ เพื่อเคลียร์ลูกนะครับ แล้วก็เอ่อพยายามมันต้องเคลียร์ลูกให้เร็วนะครับ พอเคลียร์ลูกเสร็จแล้วเราจะใช้เซอินในการฟาดบอสนะครับ แล้วก็รอลูกชุดใหม่มา แล้วเราก็จะจ่ายอีกหนึ่ง skill ของใคร เนี่ยเรียงลำดับง่ายๆเลยครับ เอ่อจ่ายบงจ่าย buff ให้เรียบร้อย แล้วก็รอให้เซอินเข้าครับ เห็นไหม อันนี้พอลูกหมดปุ๊บนะครับ เราก็ง้าง ง้างละ อันนี้ง้างละ อันนี้ง้างละ จะได้เข้าไหมไม่รู้ เพราะว่าเหมือนลูกมันจะไม่หมดมั้ง เนี่ยไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เอาเซอินออก <laughs> ลูกไม่ตายผมก็ต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นมันจะมันจะเสียเปล่านะครับ อันนี้คือเราอะเล่นนานไปนะ เออเราเล่นนานไปจนมันถึง wave เคลียร์เรียกลูกใหม่ละ โอเค อันนี้เราก็ถึงเวลาที่จะฟาดแล้วนะครับ โป๊ะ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  turn ต่อไปเนี่ยมันก็จะเรียกลูกออกมานะครับ หนู ranger เนี่ย อ่า เห็นปะพอลูกมันออกมานะครับ เราก็มีหน้าที่จ่าย skill ใครแค่นั้นทุกคนง่ายมากนะครับ แต่ว่าลองดูนะครับว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าฟาดชุดเดียวไม่ตายเนี่ย อาจจะต้องกด buff เพิ่ม อย่างเช่น เรามีตัว buff สามตัวเนาะ ก็บิสกิต ลีน่า แล้วก็โคอี้นะครับ เลือกใช้บริการ buff ก่อนที่จะฟาดด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องเสียใจไปอีกนาน อันนี้ก็เป็นโจทย์ของชั้น สิบสอง นะครับ ที่ทุกคนน่าจะผ่านได้นะครับ ผมว่าไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยาก ประมาณนี้ครับทุกคน turn หนึ่งไม่เป็นไร ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่ง
จงหายไปจาก
โอ้ยขาดนิดเดียวเองโต๊ะสวย ชั้นสิบสี่นะครับ ก็ เอ่อ ลูค อีวาน ทีน่า นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้อาซูรานะครับ แล้วก็เบลิก้า นะ ก็รีโล่ขึ้นท่าหนึ่งไปนะครับ อืม รีโล่อัพท่าหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำอาซูรานะครับ ก็เลยแบบว่า นิดนึง นิดนึง เออ นิดนึง นิดนึง โดนเส้นนิดนึง พยายาม skill แล้ว heal ต่อนะครับ โล่เนี่ยเราต้องกดทุกครั้งที่โดนท่าหนึ่งนะครับ อืม แล้วก็คำนวณ heal ของ ยู อี ให้ดีๆนะ เพราะว่า เอ่อ ตัว heal ของ ยู อี เนี่ย มันต้อง cooldown ก่อนหนึ่ง turn นะครับ turn นี้เราต้องขึ้นโล่แล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อย หน้านี้น่ะเหรอ <laughs> ขยำทิ้งสิคะ
โอเค ขึ้นโล่รับท่าหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วต่อด้วย heal ของ ยู อี ครับ เพราะว่า turn ต่อไปจะโดน damage นะ อันนี้เรารับนะครับ รับด้านนี้พันห้า แล้วก็ตั้งโล่ เพื่อรับท่าหนึ่งเห็นปะ อ่า รับโล่เสร็จ turn นี้ต้อง heal นะครับ เพราะว่ายูอีต้องคิดไว้ก่อนล่วงหน้าหนึ่ง turn นะครับ เราฮิวได้เลยไม่ต้องรอ แต่บอสน่าจะล่วงแล้ว โอเค ชั้นสิบสี่ สวยงามครับ โอเคฮะทุกคนมาชั้นเดลโลนนะครับ เราก็ เอ่อ จะต้องวัดดวงนะครับ ให้มันอ่านขาด ไม่โดนตัว ตัวโจ๊กเกอร์กับตัวจินนะครับ ซึ่งจริงก็ไม่โดนแล้วแหละ แต่เมื่อกี้ผมยิงพลาดไปรอบนึงผมลองแล้วผมยิงพลาดไปหนึ่งฮิตนะครับผมก็เลยกลับมาแก้ใหม่ เออก็จ่ายบนจ่ายล่างโจ๊กเกอร์ไปนะครับไม่มีอะไรตอนนี้ ชิวๆเลย เดี๋ยวดีน่าฮิวไปนะครับ กินล่างนะครับยี่สิบเก้าวอยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาเออปาร์ตข้าวยิงนะครับหนึ่งชุด โอเค ไปฮะ หนึ่งโอเคเหลืออีก turn หนึ่ง ยิง แล้วรีไป
บทเพลงแห่งการรักษา
ชั้นสิบเก้านี่ผมชอบส่วนตัวนะครับผมก็เลยเอามาให้ดูเฉยๆว่าคอมเวทนะครับมันเล่นโคตรมันเลยนะ turn นี้นะใครที่ชั้นสิบเก้าติดๆก็ลองเอาเพลงนี้ไปเล่นดูนะครับผมว่าเราเร้าใจอันนี้เร้าใจมากอืม
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ สาไม่มีวันกลับค่ะ ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย ค่ะจะช่วยร้องไปด้วยกันใช่ไหม ฉันยังต้องไปเปิดการ ชื่อของฉันตะโกนให้ดังกว่านี้ ฉันยังต้องไปเปิดร้าน
ตอนนี้เราก็มาถึงชั้น ยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นบอสใหม่นะครับ ชื่อว่าคุณเพลตันนั่นเองนะครับ หน้าตาคุ้นๆนะ คุณเพลตันเนี่ยมีอัตราการเด้งเลือดนะครับ เอ่อ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ว่าง่ายๆว่าเอาแคตตี้มาตัดเลือดนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองแล้วนะ ถ้า damage มากพอก็ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็ตัดตัดไว้เถอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพลตันเนี่ยเราจะต้องทำขีร้อยทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักที่เป็น damage หรือว่าเป็นตัวรอง เพราะว่านะครับ ถ้าบล็อกสำเร็จหนึ่งครั้งเนี่ยจะมี damage หนึ่งพัน กระเด้งออกมาจากการ reflect หรือว่าการสะท้อนนั่นเองนะครับ เอ่อ ตอนนี้นะครับเราจะมีคุณแคตตี้นะครับ ซึ่งผมใส่ของคิเก้าสิบเก้า แล้วก็แหวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะให้ดีนะครับ คือต้องเป็น ซี สอง เพราะว่า ซี สอง เนี่ยจะได้เรื่องของลดอัตราบล็อกสาย สามเปอร์เซ็นต์ จะได้ damage คีแบบเต็มๆนะครับ แต่ว่าผมใช้ ซี ศูนย์ ผ่านได้ ทุกคนก็ผ่านได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็คือคุณอลิสนะครับคีเก้าสิบเอ็ด บวกแหวนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็คุณบิสกิตนะครับคีเก้าสิบเอ็ด บวกแหวน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อย แล้วก็คุณลีน่านะครับคีร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่เอ่อทำของคีแล้วไม่ได้มากพอนะครับ ก็เอ่อให้ทำประมาณ แปดสิบ ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ซี สอง เนี่ยเราจะเอ่อได้เรื่องของอัตราโจมตีจุดอ่อนเพิ่มเติม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้คี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าคุณลำดับ skill ในการใช้ buff นี้ได้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ มาครับทุกคนในส่วนของเพลตันนะครับ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะทุกคน ถ้าสมมติว่าทำแคตตี้ ซี สอง นะครับ มันจะง่ายกว่านี้ <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้ทำแคตตี้ไว้ ผมเอาแคตตี้ไปแซมหมดแล้ว ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ เออ ผมก็เลยต้องเลี้ยง turn นานหน่อยนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็น เอ่อ buff ล่างของแคตตี้นะครับ แล้วก็บิสกิตนะครับ แล้วจริงๆก็ฟาดไข่เลยก็ได้นะครับ พอจุดสำคัญมีอยู่แค่นะครับ มีอยู่แค่เอ่อ buff heal ไม่ใช่ buff heal heal ล่างของลีน่านะครับ แล้วก็ heal บนของอลิสนะครับ ทุกคนจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเพลตันเนี่ยมี skill เป่า buff นะครับ ก็คือเอ่อ skill ที่สองนะครับ ที่ cooldown ห้าวิอยู่ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เพลตันเนี่ยจ่าย skill นั้นแล้วนะครับ จะต้องออก heal ไม่ heal บนอลิสก็ heal ล่างของรีน่านะครับ จดเลยนะ อันนี้จดเลยนะ คุณเลือกได้ว่าคุณจะใช้ buff heal ของใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลิสหรือว่าลีน่าแต่หลังจากที่เพลตันใช้อ่ะจะต้องใช้ heal แค่นั้นนะครับ ไม่ยาก แล้วก็ต่อมานะครับ หลังจากที่ heal ไปแล้วนะครับ เราก็จะ buff นะครับหนึ่ง buff หรือสอง buff ก็ได้ก่อนที่จะเข้าคุณไข่นะครับ แต่อย่า buff นานเกินไป เพราะว่ายิ่งคุณ buff นานเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้เพลตันเนี่ยเขารี skill ได้เร็วนะครับ อย่างเช่นว่าผมกดสอง buff แล้วผมไม่ได้ตี skill นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่โดนเพลตันเป่า buff ทิ้งบนหัวครับ อย่างเช่นผมกด buff บิสกิตไปอยู่ห้า turn ก็จริง แต่ว่า buff มันไม่เคยอยู่ เพราะว่าเพลตันมันเป่าทิ้งตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็น point หลักๆของเพลตันไม่ยากไม่ยากนะครับ แล้วก็ถ้าใคร ซี สอง ของแคตตี้ก็ลองใส่ buff บนแคตตี้เข้าไปนะครับ ก็จะช่วย และที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมทำคีร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่คีร้อยคุณจะคิติกนะครับ เพราะว่าโดนสะท้อนของเพลตันนะครับ อันนี้ก็ จบนะครับ ชั้น ยี่สิบ ได้แบบไม่ยากแน่นอนถ้าทำตามที่ผมบอกนะครับ ชั้น ยี่สิบ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในซีซั่นนี้ผมมองว่าไม่ได้ยากมากเกินไปนะครับ อาจจะเป็นปัญหาสำหรับใครที่เอ่อฟาร์มน้อยแล้วก็ไม่มีของเยอะนะครับ เพราะว่าการทำคีให้กับตัวละคร sup ทุกตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับ เออ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ อย่าขายของเยอะนะครับ อีเวนต์ใหม่มาแล้วนะครับ ก็ มีน้ำยารีออฟอะไรเงี้ยก็เก็บเก็บไว้ก่อนอย่ารีบไปใช้นะครับ เออ เดี๋ยวไว้ทำคลิปข้อมูลเพิ่มเติมให้ครับ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะ ได้เปิดนะครับ กันว่าเราจะได้อะไรนะครับ จากความเหนื่อยยากของเราตลอดระยะเวลานะครับ หลายนาทีที่ผ่านมานะครับ มันจะสูญเปล่าหรือไม่ <laughs> อันนี้ใครวะ จูด เฮ้ย จูดด้วย โห ขอร้องเลยนะ ไป ให้มันคุ้มค่าที่เราเหนื่อยมาหน่อยนะ อืม อันนี้ เปิดสูตร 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 เขาเรียกเปิดสูตร ลำก่อน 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 เขาเรียกลำก่อนแป๊บนึง เราต้องมาเกลือที่อื่นนะครับ แล้วค่อยไปดวงดี โอเค เราก็เนียนตามน้ำไป นี่เนียนตามน้ำไป เราก็เนียนตามน้ำไป
การแสดงที่อุทิศแด่เหล่าดวงวิญญาณ
เฮ้ย ใครไม่รู้ ดูไม่ค่อยเท่าไหร่
แข็งแกร่ง
<laughs>
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
สู้ๆนะครับสำหรับใครที่ได้ละก้อน